สวัสดีครับน้องเต้า จำพี่ได้ไหม พี่โออะ จำพี่โอได้ไหม ฮะน้องเต้า จำได้ใช่ไหม โอ้ เฮ้ย พี่ขอกอดทีหนึ่งได้ป่ะ พี่แม่งโคตรชอบเอ็งเลยว่ะ
มึงไปเจอมัน
โคตรชอบเอ็งว่ะ พี่ขอกอดทีหนึ่งเว้ย โอ้ย เป็นไงบ้างไหมไอ้น้อง จำกันได้ป่ะ จำที่เจอบนห้างได้ป่ะ
จำได้ครับ
โอ้ พี่แม่ง FC เอ็งเหรอ พี่แม่งชอบเอ็งว่ะ กราบสวัสดีพี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโอฮาโยนะครับ พี่ FC ทุกคนยังจำน้าชองเปได้อยู่ไหมครับ ผมว่าน่าจะจำได้แหละ เพิ่งผ่านมาประมาณ 3 อาทิตย์กว่า วันนี้ผมก็จะไปเที่ยวหาน้าชองเปนะ ต้องขออภัยด้วย พอดีผมหลงๆ ลืมๆ ชื่อน้าชองเปนะ บางทีก็จำได้ บางทีก็จำไม่ได้ ต้องขออภัยที เพราะว่าไม่ได้พบกันนานมากแล้วนะ วันนี้ผมก็อยากมีโอกาสอยากไปเที่ยวหาน้าชองเปนะ แบบอยู่บ้านแบบเบื่อๆ เหงาๆ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะ วันนี้ผมมาคนเดียว ส่วนน้าหอยสัง หรือชื่อของเขาก็คือ ลุงจ่อยนะทุกคน ลุงจ่อย วันนี้ไม่ได้มากับผมด้วยนะทุกคน เขาเข้าวัดถือศีลทำบุญนะทุกคน ผมน้าเขาบอกเขาเนี่ยจะเข้าวัน 2 ถึง 3 วันได้นะทุกคน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะรีบเดินทางไปหาน้าชองเป และทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมผมใส่ถึงเต็มระบบคนนี้ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยผมเลยนะ ช่วงนี้ก็มีพวกฮากรอมนะทุกคน แล้วก็พวกเพชฌฆาตออกระบาดหนักมากช่วงนี้ ผมก็ต้องแบบปิดหน้าเพื่อความปลอดภัยผมนะ เอาละทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะรีบไปเดินทางไปหาน้าชองเปนะทุกคน แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้ทำไงนะ ไม่รู้ว่าผมจะได้พบน้าชองเปหรือไม่ เอาละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าเรารีบเดินทางไปดีกว่านะครับ Let's go. นี่นะครับ พี่ FC ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ผมได้เริ่มออกเดินทางแล้วนะ ไม่ได้นัดหมายอะไรกับน้าชองเปอะไรเขาด้วยเลยนะทุกคน พอดีอยากแบบจะไปหาเขาดู แบบไปพบเจอเขา เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้เจอน้าชองเปอะไรอีกเลยนะทุกคน ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปหาน้าชองเปกันเลยนะทุกคน ช่วงนี้ก็ผมได้ข่าวเหมือนเพชฌฆาตออกแบบอันตรายนะ พวกเพชฌฆาตนี่ ต้องแบบ ช่วงนี้ผมก็ต้องแบบมีความแบบระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะ จะได้แบบจะเดินป่าเหมือนตามเคยเหมือนก่อนก็ไม่ได้นะ เฮ้ย ไม้นี่เหมือนไม้ คนดู เหมือนไม้เลข 8 เลย ผมขอดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับมาตัดนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะค่อยกลับมาตัดนะ เพราะทรงมันเหมือนไม้เลข 8 เลยนะทุกคน ผมตอนนี้ก็พยายามหาอยู่นะ หาไม้เลข 8 ไม้ เขาว่าเป็นไม้มงคลกัน แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเจอเลยนะ เฮ้ย ณ ขณะนี้ผมได้เดินทางมาถึงเวลาสักพักหนึ่งนะทุกคน ยังไม่มีวี่แววที่มาว่าผมจะได้เจอน้าชองเปเลยนะทุกคน <sighs> นี่แหละ ไม่ได้นัดหมายอะไรกันก็จะลำบากนิดหน่อยนะทุกคน เอา มีโอกาสหน้านี่ผมจะมาหาน้องชองเปบ่อยๆ นะ ไว้ เถาวัลย์หลงเถาวัลย์ผูนี่มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เถาวัลย์หลงเถาวัลย์ผูนี่มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ ผมคิดว่าผมจะให้ลุงจ่อยปลุกเสกให้สักอันหนึ่งนะ พวกเถาวัลย์หลงอะไรประมาณนั้นทุกคน ผมคิดว่าผมจะให้ลุงจ่อยปลุกเสกให้ผมสักครั้งหนึ่งนะ เพื่อเป็นแบบของขลังติดตัวในป่านะ ไว้ป้องกันตัวสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ เดินทางมาได้แค่ครึ่งทางนะทุกคน ยังเหลืออีกสักพักใหญ่ๆ นะทุกคน กว่าผมจะได้เจอน้าชองเปนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอไหม ฟ้าครึ้มอีกนะ เอาเป็นว่า ผมจะขอเดินทางอีกสักพักหนึ่งก่อนนะ ถ้าระยะทางใกล้ถึง ผมจะอัปเดตให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูเลยนะ เอาละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะขอเดินทางอีกสักครู่ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ผมก็ได้เดินทางมาเกือบจะถึงนะทุกคน อีกสักพักใหญ่ๆ ก็ผมคงคิดว่าน่าจะถึงนะทุกคน อีกสักพักใหญ่ๆ ผมก็น่าจะเดินทางไปถึงหาน้าชองเปนะ แล้วก็มีพี่ๆ FC ได้มาคอมเมนต์ให้ผมไว้ว่านะ เดี๋ยวผมจะหาเอาเสื้อผ้าดีๆ แบบเท่าที่ผมมีนะ เปลี่ยนลุคให้น้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ลุงของน้าหอยสัง ให้ดูแบบสะอาดขึ้นเยอะนะ เอาเสื้อที่ผมใส่แบบประจำวันทั่วไปนี่แหละ ผมก็แบบไม่ได้มีเสื้อผ้าเยอะแยะอะไรมากมายนะ ผมก็จะให้แกสักตัวสองตัวนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณนะ ผมก็ยังไม่มีแบบงบประมาณซื้อให้น้าเขานะ รอแบบผมมีงบประมาณสักหน่อยหนึ่ง ผมจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เขานะ ผมคิดว่าผมจะซื้อเสื้อผ้าสีเสื้อขาวนะ เพราะว่าแกเป็นพวกสายบุญนะ พวกคนแบบจิตใจดีอะ ผมจะซื้อให้แกแบบเสื้อขาวด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่มีเสื้อขาวกางเกงขาวอะไรสักนิดเลย ผมมีแต่เสื้อขาวแบบอีกแบบหนึ่งอะ มันไม่เหมาะกับการเข้าวัดนะ แต่ผมคิดว่าถ้าผมมีงบประมาณสักหน่อยเนี่ย ผมจะซื้อให้แกใหม่ แต่ผมของแกเนี่ยผมขอตัดแล้วนะ ผมบอกว่าผมจะพาไปตัดผม แต่แกบอกแกอยากไว้ผมทรงนี้อยู่ แกไม่อยากจะตัดผมนะทุกคน โอ้ ผมคิดว่าผมจะขอเดินทางไปอีกสักพักหนึ่งนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะทุกคน พี่ๆ ป้าๆ น้าอา FC คนไหนอยากได้สมุนไพรหรือว่าอะไรยังไงก็ติดต่อมานะผม คนไหนที่มาคอมเมนต์นะ ผมได้ทิ้งเบอร์ไปให้แล้วนะทุกคน ผมได้ทิ้งเบอร์ไปให้แล้วนะ ก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้สมุนไพรแบบไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ ผมจะจัดหาส่งให้ทุกคนนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะรีบเดินทางต่อนะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้ผมเดินไปอีกข้างหน้าก็ถึงแล้วนะทุกคน เดินจนปวดขาล้าไปหมดแล้วทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคน ในที่สุดผมก็เจอน้าชองเปนะ
เฮ้ย
สวัสดีครับน้า
มึงเป็นใคร
จำผมได้ไหม น้าจำผมได้ไหม
มึงเปิดหน้าดิวะ
ครับครับสักครู่นะ
รู้ได้ไงว่ามึงเป็นใครว่ามึงติดหน้าอยู่
นี่ไงนะ น้าจำผมได้ไหมคนที่
อ้าวไอ้คนนี้นี่วะ
โอ้เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหม
เฮ้ยสบายดี
ผม
ไปไงมาไงวะเฮ้ย
อยากไป อยากมาเที่ยวหาน้าไง
โอ้ เฮ้ย ไงเจอสมิงอีกไหม
ผมไม่เจอแล้วอุ้ยนะ ตอนนี้ ผมมีอะไรบอกน้าด้วย น้าอยู่ป่าน้าไม่กลัวเลยเหรอ
โอ้ยกูไม่กลัวหรอก
เออผมลืมไปน้ามีวิชาอาคมนะผมลืมไปผมโทษทีโทษที นะ
เออ
น้าไม่รู้เรื่องพวกหากอมบ้างเหรอเนี่ยเมื่อวานผมเพิ่งเจอไปเองพวกหากอมมา
ไอ้ผีปอบร้ายนะ
ใช่
กูรู้กูเคยเจอ
มันบอกมันจะ
ไอ้หาเนี่ย
เอาผมมานี่
มันโหดมาก
มันบอกผมว่ามันจะเอาผมเป็นไอ้นี่ลูกศิษย์มันให้ผมไปเป็นฮากอมแทนมัน
มันคงเลือกมึงไว้แล้วแหละ
ผมไม่อยากเป็นนะดิผมต้องทำยังไงเนี่ย
เฮ
ผมบอกมันเจอผ้มที่ไหนมันเอาผมที่นั่นแน่
ย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกูหาวิธีให้ แต่ตอนนี้ถ้ามึงอยู่กับกู เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ผมขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เออ
ผมจะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
แต่ กูไม่มั่นใจนะเว้ย เพราะไอ้ปอบตัวนี้ มันโหดร้ายมาก มันกินคนพวกมีวิชาไปหลายคน
ใช่
ฆ่ายากมาก
เอาหากล้องไหมสุด
แล้วถ้ามันเลือกใครไว้แล้ว ว่าให้สืบทอดต่อมัน มันจะล่าให้คน นั้นให้ถึงที่สุด
ๆ
มึงระวังตัวไว้ให้ดี
แล้วมันมีวิธีแก้ไหมครับน้าเนี่ย
วิธีแก้ก็มีแต่
แล้วเราต้องทำยังไงครับนะ
ต้องไปหาว่ะ
อะไรนะครับ
มันต้องไปหาวิธีแก้
เราไปหาวิธีแก้
เออแต่ตอนนี้มึงต้องเอาตัวมึงให้รอดนะเว้ย
ครับผม
พอมันล่ามึงแล้ว มันจะเอามึงให้ได้
โอ้ จะเอาผมไม่ได้เลยเหรอ
เออ
แย่เลยสิอย่างนี้
มึงทำยังไงก็ได้ ให้จิตมึงดี อย่าให้มันควบคุมมึงได้นะเว้ย
ครับผม
เออ มึงเข้ามานี่ มึงเจอเด็กน้อยวิ่งเล่นแถวในป่าไหมวะ
ไม่เจอเลยครับ
เฮ้ย มันหายไปไหนของมันวะเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
แล้วก็ผมไปนั่งห้างไปรอบหนึ่งอะนะ ผมเจอเด็กคนหนึ่งอะ ไอ้ตัวเล็กๆ ผมขาวอะ เป็นเด็กเหมือนวิเศษมั้ง ถือน้ำเต้าอะ
เอาเหรอ
ใช่ เขาบอกเจอผมแล้วถูกใจในตัวผมไง ให้ผมน้ำผึ้งมา
กูเอง
ใช่เหรอ
เออ
ลูกน้าใช่ ลูกน้าใช่ไหม
เออ มึงไปเจอมันที่ไหนวะ
ผมไปนั่งห้างไงครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ มานั่งเป็นเพื่อนผม เขาบอกเจอผมนาน เจอผมหลาย เข้าป่าแบบมานั่งห้างหลายรอบว่าแบบ รอบนั้นก็เจอผมลงห้าง เขาแบบเขาอยากไปช่วย แต่แบบมันไม่ใช่เรื่องของเขา เขาแบบเขาไปก้าวก่ายไม่ได้ไง
เออ แล้วมึงได้ถามชื่อมันยัง
ยังไม่ได้ถามเลยครับ
เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันชื่อเต้า
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเต้า
ชื่อเต้า แต่น้องเขาบอกว่ามีพวกหมอผีอะชอบเล่น ล้อเล่นงานเขา เพราะว่าน้ำเต้านี่เป็นน้ำเต้าที่แบบวิเศษเนี่ย
น้ำเต้าวิเศษ
ท่านเป็นคนให้มาใช่ไหมครับ
ใช่ กูให้มันพกติดตัวไว้
โอ้ย อยากได้อะไรแบบน้องเขาเสกได้ตลอดเวลาเลยนะ
เออ
แต่น้องเขาบอกว่าเจอ ผมเป็นคนแรกที่น้องเขาบอก น้องเขาให้ผมเจอ เพราะว่าปกติน้องเขาจะไม่เอาออกมาให้ใครเห็นนะ
ใช่ไง เดี๋ยววันเนี้ยมึงจะได้เจอมัน แต่กูไม่รู้ว่ามันไปเล่นตอนไหน
โอ้
ไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันก็มา
น้า
ฮะ
ผมเจอประตูผี เอ้ย ไม่ใช่ ใช่บ่เนาะ เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า เกือบเหมือนประตูผีเลย
เอ้ย ไอ้พวกเนี้ยมันนิดน้อยเว้ย ไม่ค่อยสวยหรอกที่กู
ไม่สวยเลย โอ้โห
เป็นเถาผูกโคตรสวย
ผมเจอเถาวัลย์ผูกแบบมัดติดกันนะ แต่ผมคิดว่าขากลับผมจะไปตัดซะหน่อย สวยมากเลย เป็นเขาเรียกเถาผูก เถาผูกนี่มันช่วยอะไรนะ มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ พวกเถาผูก
หลายอย่างเว้ย เถาผูกเนี่ย แต่อย่างแรกเลยที่คนชอบเก็บไว้สะสมไว้นี่คือ มันหายาก แล้วมันอยู่ในป่าลึก
เถาผูกใช่ไหม
ยากที่จะเจอ เออ
ผมเจอแล้วนะ ผมเจอแล้ว
มันจะผูกกันเป็นเส้นเดียว
ใช่ครับ
ม้วนกลับมาเป็นเถาผูก
ใช่เลยทุกคน ที่ผมถ่ายทุกคนดูนี่คือเถาผูกนะ
หาโคตรยาก เฮ้ย โอ้ย กูเรียกไอ้เต้ามาก่อน มึงอยากคุยกับมันหรือเปล่าวะ
โอ้ ผมอยากเจอน้องเขาอีกครั้งหนึ่งอะ
เฮ้ย ไอ้เต้าเว้ย ออกมาหาพ่อหน่อยสิ ไอ้เต้า ไอ้เต้าเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันก็มาแหละ เฮ้ย มันลง
โอ้ ทุกคน มาแล้วเว้ย ลงมาแล้วนะ
เฮ้ย ไอ้เต้ามานี่สิ
สวัสดีครับน้องเต้า จำพี่ได้ไหม พี่โออะ จำพี่โอได้ไหม ฮะน้องเต้า จำได้ใช่ไหม โอ้ เฮ้ย พี่ขอกอดทีหนึ่งได้ป่ะ พี่แม่งเขาชอบเองเลยว่ะ
มึงไปเจอมัน
เขาชอบเองอ่ะ พี่ขอกอดทีหนึ่งเว้ย โอ้ย เป็นไงบ้างไหมไอ้น้อง จำกันได้ป่ะ จำที่เจอบนห้างได้ป่ะ
จำได้ครับ
โอ้ พี่แม่ง FC เองเหรอ พี่แม่งชอบเองเหรอ แล้วน้ำเต้าของเองอ่ะ เองเอาไปเก็บไว้ไหนวะ
ผมเก็บไว้อยู่
อ๋อ ไม่สามารถเอาออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผม โอกาสหน้าผมจะเอามาให้พี่ๆ FC ดูอีกครั้งนะ โอ้ น้ำเต้า ผมชอบมากเลยครับ น้า
เออ แต่วันเนี้ยกูไม่ได้ให้มันเอาออกมาหรอก
ครับผม โอ้ย ผม
เพราะมันมากับกู กูก็เลยไม่ให้มันเอาออกมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย พวกมึงรู้จักกันได้ไงวะ กูก็ตกใจเหมือนกัน
ผมไปเที่ยวป่าพอดีไง แล้วผมไปเที่ยวป่านั่งห้างไง ตอนแรกผมก็คิดว่าน้องเขาเป็นผี บอกว่า มาเรียกผมจากห้างอ่ะ บอกหิวข้าวหาพ่อไม่เจอ
และ
ผมบอกไปหาน้า น้าหาน้าไม่เจอ บอกน้าทิ้งเนี่ย
กูไม่ได้ทิ้งหรอก มันน่ะเล่น ชอบเข้าไปในป่าลึกแล้วก็จำทางไม่ค่อยได้ วันนั้นกูก็กลับมาตามหามันนี่แหละ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไอ้นี่มันหาตัวรอดได้ ถ้ามันมีน้ำเต้าเนี่ยไม่มีใครทำมันได้เลย
ผมเชื่ออยู่แล้ว แล้ววันนั้นน้องเขาเสกอาหารได้นะ แต่น้องเขาไม่เสก
มันไม่เสกหรอก
มันเหมือนจะลองใจผม
ใช่ไง ลองใจมึง
ผมก็ให้ขึ้นปีนขึ้นห้างไป ผมบอก ผมไม่มีอะไรให้หรอก นอกจาก
เออ กูก็ตามหามันเหมือนกันในรอบนั้นน่ะ
น้า ผมจะขออะไรอย่าง ไม่เชิงว่าขอหรอก ผมอยากฝากเนื้อฝากตัวกับน้าได้ไหมครับ
ได้ดิวะ
ผมอยากแบบเป็นนี่ไง ฝึกเชิงมวยผมอะ เพราะว่าผมแบบ วันนั้นผมเห็นน้าแบบต่อยแบบขนาดเป็นสมิงนะ สมิงเอาเลย ทำอะไรน้าไม่ได้อะ ผมก็แบบ
โอ้
อยากมาขอแบบติดตัวสักหน่อยหนึ่งไง
ได้ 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 ได้เว้ย แต่วันนี้กูอาจจะไม่ว่างนะเว้ย
อุ้ย วันนี้ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมก็กลับมาเที่ยวหาน้าแล้วมาตัดพวก ไอ้วะ ไอ้อะไรวะ เถา ไอ้พวกเถาวัลย์เลข 8 แล้วก็เถาวัลย์แบบพับม้วนม้วนม้วนติดกันอะไร ม้วนเขา
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ ผมมาหานั้นค่าขนม
แล้วมึงเอาไปทำอะไรวะ เฮ้ย
อะไรนะครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไปให้พี่ๆ FC ทุกคนครับ
โอ้
เผื่อแบบใครสนใจติดต่อ
เนี่ยนะ
ครับผม
เฮ้ย ได้ เดี๋ยวกูอาจจะหามาให้มึงด้วยเว้ย
อ๋อ ขอบพระคุณมากจริงๆ ครับ
มีเยอะแปลกๆ คนภายนอกของมึงไม่ค่อยเคยได้เจอกันหรอก
ใช่ มันหายากมากครับ เนี่ยผมหา
จริงๆ พวกเนี้ยถ้าไม่มีบุญ
ใช่ครับ
จะไม่ได้แตะต้อง ไม่ได้ครอบครองเลยนะเว้ย
ใช่เหรอครับ ถ้าคนไม่มีบุญนี่คือจะไม่มีโอกาสได้เจอใช่ไหม
พวกเนี้ยหายากจริงๆ
โอ้
ถึงแม้จะโดน จะขอซื้อราคามากเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้มีบุญจริงๆ ก็ไม่ได้หรอก พวกเนี้ยนะ
อ๋อ ผมก็หา
เดี๋ยวกูหามาให้มึง
หลายวันแล้วแต่หาแบบไม่เจอสักทีเลยนะ
อืม
ผมโอ้โหหายากมากเลยนะ ยิ่งเถาวัลย์เลข
เออ
8กับเถาวัลย์ผูกนะ หายาก
และไอ้เถาวัลย์มึงที่มึงบอกเนี่ยมันเอาไปทำอะไรวะ ฮะ
ผมก็ไม่รู้นะว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างแต่ว่า
มึงอะหาไปทำอะไร
อ๋อผมหาไปขายครับ
อ๋อมันขายได้ด้วยเหรอวะ
ขายได้ครับแต่มันหายากไงนะ
โอ้ยที่บ้านแถวบ้านกูนี่เยอะแยะ แต่แถวนู้น
ไว้แบบมีโอกาสว่างผมขอไปตัดแถวบ้านนาได้ไหมน้าจะโกรธผมไหม
หาคนกิน เดี๋ยวเอามาให้ดีกว่า
เอามาให้เลยใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวกลัวมึงจะออกจากหมู่บ้านกูไม่ได้
เดี๋ยวผม ถ้าผมขายได้ไงผมจะเอาเงินมาให้น้าดีกว่าหรือ
โอ้ยเงินไม่เอาหรอก
น้าอยากได้เป็นอะไรครับ
ก็ไม่อยากได้อะไรนะเว้ยแต่ขนมอ้าวไอ้เต้าอยากกินขนมเหรอวะ
ไอ้เต้าอยากกินขนมใช่ไหม
เออ
ถ้าผมเจอนะถ้าน้าเอามาให้ผมได้แล้วนะเจออะ
เออ มึงก็ซื้อขนมมาให้ไอ้เต้ากินละกัน
เดี๋ยวผม มีเท่าไหร่ผมจะซื้อขนมมาให้หมดเลยแล้วก็มาให้พวกน้าพวก
เออไม่ต้องเยอะมากหรอกมึงก็เก็บไว้ใช้ด้วย อย่างนั้นนะก็พอแล้ว
แล้ว ผมขอรบกวนน้าอะไรอีกอย่างได้ไหม
อะไรวะ
ผมอยากพาลูกชายน้าแบบไปเที่ยวตามหมู่บ้านผมไง
อื
แบบให้น้องเขาได้ไปแบบเจอโลกภายนอกบ้างไง
ม อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแบบ
กูต้องดูก่อนนะเว้ย
ครับผม
เพราะกูก็มีลูกชายคนเดียว
อันนี้ผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจครับ
เออแกถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
อืม
เพราะมันก็ยังเด็กอยู่เดี๋ยว เราค่อยว่ากันเรื่องนี้
ได้ครับ
เออ แล้วไอ้เต้ามึงอยากไปหรือเปล่าวะ ฮะ
อยากไปครับ
เออมันอยากไป
อืม
ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
<sighs>
แล้วเอ็งนี่จะไปไหนต่อวะ
ผมคิดว่าผมน่าจะไป ผมคิดว่าผมจะไปหาพวกเถาวัลย์กับเถาวัลย์เลข 8ก่อนนะ <sighs> แล้วน้าจะไป แล้วไม่ใช่น้าดิแล้วลุงจะไปที่ไหนต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไอ้เต่าเนี่ยกลับไปแล้ว
อืม งั้นก็
เพราะมันน่าจะหิวข้าวแล้วแหละ
ครับผมครับผมงั้นก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
เออ เต่ามานี่ไว้ลูก
เอาละทุกคน นะเขาก็ได้ ไปเป็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมก็ อีกสักพักหนึ่งผมก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านนะเพราะว่าเถาวัลย์ผมก็ไม่เจอนะผมคิดว่า ผมจะเดินหาพวกเถาวัลย์ผูก อีกสักแป๊บหนึ่งก่อนไงผมคิดว่าผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะ โอ้ ตรงนี้เถาวัลย์เต็มเลยทุกคน แต่ว่ายังไม่เจอเถาวัลย์ผูกเลย หรือว่าเถาวัลย์เลข 8 นะ หรือว่าพี่ๆ FC คนไหนที่อยากจะได้พวกเถาวัลย์ผูกหรือสมุนไพรอย่างอื่นก็คอมเมนต์หรือติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมก็หาค้าขายอยู่นะครับผม ทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าผมนั้นจะเริ่มเดินทางกลับมานะ เพราะว่าผมยังไม่เจอเถาวัลย์แม้แต่เส้นเดียวนะ เถาวัลย์ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพื่อคลิปวิดีโอหน้าผมจะได้มีแนวทางในการอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมาก ต้องขอตัวลา สวัสดีครับ